สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำวันพฤหัสที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของ การงาน การเงินความรักเป็นอย่างไรบ้าง วันอาทิตย์ใบแรกได้พระวิษณุกรรมนะครับ ใบที่สองได้รจนากระสังทอง ใบที่สามได้พญายมราช ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ยในเรื่องของการทำงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำเพื่อส่วนรวมมากกว่าทำเพื่อส่วนตัวนะครับ มีโอกาสที่จะต้องเอ่อปรับความเข้าใจกับทางเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายเนี่ยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งความคิดเห็นจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ ทำเพื่อส่วนรวมสักนิดนึงสำหรับวันนี้นะครับ อาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออำนวยความสะดวก งานเนี่ยอาจจะต้องพึ่งเทคโนโลยีหรือว่าอุปกรณ์ที่นำสมัย นะครับ ท่านใดที่ทำมาค้าขายก็อยากจะให้ศึกษาในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาให้เยอะๆนะครับ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของความคิดสักนิดหนึ่ง โลกนี้มันเป็นยุคออนไลน์ อาจจะต้องมีการใช้ออนไลน์เข้ามาอำนวยความสะดวกเข้าไปด้วยนะครับ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินเนี่ย ผมมองว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างจะมีความผันผวนไม่แน่ไม่นอนนะครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่ตลอดนะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในเรื่องของปัญหาการเงินที่มีอยู่เนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้รับคำตอบ นะ การเงินก็ยังผันผวนอยู่นะครับ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะส่งผลดีทำให้เรารู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัดและใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะครับ อาจจะต้องมีการปรับตัวสักนิดนึงในเรื่องของการใช้เงินนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะต้องใช้สติพิจารณาสักนิดนึงนะครับ ปรับความเข้าใจกับคู่ครองให้ดีนะครับ ปัญหาอาจจะต้องค่อยๆแก้ไปนะฮะ ทุกคู่มันต้องมีปัญหากันหมดนะครับ ให้รู้จักปล่อยวางสักนิดนึง ในเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยต้องบอกว่า เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ให้รู้จักปล่อยวางและทำความเข้าใจกับในชีวิตสักนิดหนึ่งว่า เอ่อ ที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์ เอ่อ เมื่อวานเขาอาจจะรักเรา ความไม่แน่นอนเนี่ยเกิดขึ้นได้อยู่เสมอๆนะครับ วันนี้เนี่ยคู่ครองคนรักเขาอาจจะ ไม่ค่อยรักเราอย่างที่เขาควรที่จะเป็นสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องค่อยๆคุย ค่อยๆพูด ค่อยๆจากันสักนิดนึงนะ ท่านใดที่เอ่ออยู่กับคู่ครองแล้วชีวิตสมรสค่อนข้างที่จะจืดชืดเนี่ย อาจจะต้องมีการเติมสีสันนะครับ ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันสักนิดนึงนะครับ มันก็จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ ไม่ เขาเรียกว่าไง ไม่ ไม่รู้จัก ผ่อนปลนน่ะนะครับ เอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักนะครับ ถือเอาทิฐิของตัวเองเป็นที่ตั้งเนี่ย คุณก็จะมีปัญหาเลิกลาการหย่าร้างได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นะ ในเรื่องของความรัก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ